สวัสดีครับ หลวงกิจ Channel เอาบ้านมาฝากครับ บ้านหลังนี้นะฮะมีศาลาด้วย มีตัวเชื่อมด้วย มีระเบียงด้วย มีซุ้มบันไดด้วย มีห้องรับแขกใหญ่ มีห้องนอนใหญ่ มีห้องน้ำด้วยครับ มีห้องครัวด้วยครับ เดี๋ยวไปดูด้านใน นี่ครับ บ้านทรงจั่วแบบประยุกต์ บ้านหยาทรงซุ้มศาลา มะลิลามะลิลาทรงซุ้มศาลามีหลบด้วย นะครับ ฝาตีแนวนอนครับ สูงประมาณสักเม็ด เม็ด มันต่างระดับด้านหลังก็ประมาณต่ำลงมาครับลดต่ำลงมาประมาณหนึ่งเมตร ข้างหน้าก็ประมาณหนึ่งเมตรสิบหนึ่งเมตรยี่สิบประมาณนั้นครับ คือมันมองยากนะครับ ที่เจ้าของโครงการไม่ได้บอกความสูงไว้ แต่ให้กิติดูเอาเอง เขาหนุนไม้ไว้ครับท่านผู้ชม เพื่อนๆบอกทำไมหนุนไม้อ้าวก็พื้นที่มันไม่เสมอครับ ถ้าเกิดว่าเขาจะวางที่สูงไล่มาที่ต่ำอ่าแล้วก็วัดระดับจับระดับเอา อ่า ตรงไหนต่ำก็หนุนเยอะ ตรงไหนต่ำน้อยก็หนุนน้อย อ่า เป็นอย่างนั้นนะท่านผู้ชม การทำบ้านในพื้นที่ที่ไม่ใช่ ได้มาตรฐานคือไม่เสมอไม่ได้ระดับ เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ดีกว่าครับ นะครับ ผมซุ้มศาลาครับ ซุ้มศาลา นี่บันไดทางขึ้นนะครับหนึ่งเมตรยี่สิบ ห้าขั้นบันไดครับ ความสูงประมาณหนึ่งเมตรกว่าๆครับ มีระเบียงครับด้านหน้าหนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามแล้วก็ตัวเชื่อมต่อด้วยศาลาและเชื่อมต่อระหว่างตัวเชื่อมศาลากับตัวบ้าน ฝ้าเพดานนะครับท่านผู้ชม สวยงามครับ สวยงาม นี่ด้านข้างครับ ฝาบางใบครับ ฝาบางใบ นี่คือห้อง ห้องรับแขกครับ ประตูบานสไลด์นะครับท่านผู้ชม สามคูณหก สามคูณหก นี่ประตูบานสไลด์ ความสูงประมาณประตูประมาณสองเมตรครับ ฝาฝ้าเพดานตีเป็นรูปสี่เหลี่ยม แต่ว่าเทเอียงอ๋อสวยงามครับสองหลุมครับ นี่ห้องรับแขกสามคูณหกแล้วก็เปิดประตูสไลด์อีกมาห้องครัวครับท่านผู้ชม นี่ฮะสามคูณสี่ สามคูณสี่ครับ สามคูณสี่นะฮะนี่ห้องครัวฝ้าเพดานตีหลุมเหมือนกัน แต่ไม่ลึกครับไปลึกตื้นๆครับ ประมาณสักสิบห้าเซน นะฮะสิบห้าเซนถึงสิบสองเซนแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำครับนี่ห้องน้ำนะฮะ อ่าห้องน้ำก็ประมาณหนึ่งเมตร อ่าห้าสิบคูณสองเมตร นี่ครับออกจากห้องน้ำก็มาห้องนอนนะนี่ผมเดินทะลุห้องนอนนะทุกอย่างนี่บานประตูทะลุได้หมดครับท่านผู้ชมดูอ่ะ ฮะนี่ก็คือ ห้องนอนอีกห้องครับ สรุปบ้านหลังนี้นะครับหนึ่งซุ้มบันไดครับหนึ่งหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องหนึ่งศาลาแล้วก็หนึ่งห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกใหญ่ แล้วก็หนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องน้ำ นะครับ ส่วนราคาดูใต้คลิปนะครับทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้บางส่วนอย่างเสาพวกนี้เปลี่ยนแปลงได้ ทรงบ้านนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้ต้องเอาตามที่เห็น บ้านถ้าออกไปก่อนก็สั่งทำรูปแบบตามนี้ได้นะครับถ้าใครไม่ออกยังไม่ออกก็โทรมา น้องน้ำผึ้งวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ